เข้าใจผู้หญิงบ้าง โดยเฉพาะตอนเธอไม่พูด ทำไมผู้หญิงมักจะร้องไห้ นั่นไม่ใช่เพราะเธอชอบขี้แย แต่เป็นเพราะเธออ่อนไหว ทำไมผู้หญิงถึงดูเอาแต่ใจ ไม่ใช่เพราะเธออยากเอาชนะ แต่เพราะเธออยากให้คุณเอาใจใส่และดูแล ทำไมผู้หญิงถึงชอบขี้งอน ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีเหตุผล แต่เป็นเพราะเธออยากอ้อนคนที่เธอรัก ทำไมผู้หญิงถึงขี้ใจน้อย ก็เพราะหัวใจของเธอมีพื้นที่สำหรับคนพิเศษเพียงไม่กี่คนที่เธอรัก ผู้หญิงไม่ได้อยากดูอ่อนแอในสายตาใคร แต่เธออยากดูน่ารักในสายตาของคนที่เธอแคร์ ต่อให้เธอจะดูไม่น่าสนใจในสายตาใคร ขอแค่เธอได้อยู่ในสายตาของคนที่เธอรักและรักเธอเท่านั้นพอ บางครั้งเธอก็ซ่อนความเข้มแข็งไว้ในส่วนลึก จนเมื่อถึงเวลาจริงๆ เธอจะแสดงความเข้มแข็งนั้นออกมาโดยที่คุณเองก็ต้องแปลกใจ เธอมักจะเก็บความอดทนไว้ได้สูง แต่เมื่อถึงเวลาที่ความอดทนหมดลงเมื่อไหร่ เธอจะทำในสิ่งที่คุณไม่คาดคิด ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่พยายามเรียนรู้และจะทำความเข้าใจคุณ ในขณะที่คุณผู้ชายบางคนไม่เคยพยายามเข้าใจเธอเลย เนื้อหาบทความกามาลุดดีน สามอ อัลฮัมดุลิลละห์ได้ฟังและหวังว่าคุณผู้ชายจะเข้าใจคุณผู้หญิงมากขึ้นนะ อินชาอัลลอฮ์